แต่จะว่าไปที่นี่ก็ยังเหมือนเดิมเลยเนาะ ฮะ อย่าบอกนะว่าเราเป็น หรือไม่ก็เธอจีบเราอีกรอบได้ไหมล่ะ ไม่เอาอ่ะ เราจีบใครไม่เป็น นุ่นก็จ้องตาเราให้ได้หนึ่งนาทีสิ
จะบ้าหรือไง นี่มันในวัดนะ
ถ้าเธอไม่เคยเนี่ย งั้นคืนนี้
แล้วต่อไปนี้ใครจะดูแลเธอ แล้วยิ่งเธอเป็นแบบนี้อ่ะ
ฉันดูแลตัวเองได้ นี่ฉันรักคนอย่างเธอลงไปได้ยังไงอ่ะ ฉันถามจริง
เรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้ไงวิกกี้
ขอบคุณนะคิตตี้ ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในความทรงจำของเราไง
ต่อจากเนี้ยเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ พี่คิตตี้ ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้ให้แกไปเป็นพี่คิตตี้นี่ แกคือนุ่นนะเว้ย
ไม่อยากเป็นนุ่นแล้วอ่ะ เราอยากจะเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของเธอ แล้วก็ความทรงจำของเธอตลอดไปนะ